โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak กันอีกแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้โน้ตบุ๊กคืนมานะผมใช้โน้ตบุ๊กญาติมาอัดอยู่นะครับผมก็ต้องขออภัยนะครับที่ยังไม่ได้เจอเรื่อง stream นะเดี๋ยวได้โน้ตบุ๊กมาเดี๋ยวผมจะกลับมา stream ให้นะครับผมเนาะก็จากคลิปนี้นะครับผมเนาะครั้งที่แล้วเราได้เล่นตัวเก่าๆไปนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาย้อนเล่นตัวละคร Legend ตัวเก่าๆบ้างเหมือนเดิมนะครับผมก็จะลงสนามแข่งเหมือนเดิมเลยนะครับผมเนาะไป นะครับตัวที่ผมจะเล่นนะครับก็จะเป็นตัวละครเก่าๆนะครับก็ไม่เชิงเก่านะก็อาจจะยังคิดอยู่ก็ได้นะครับในตอนนี้นะครับจะเป็นตัวละคร Legendary เหมือนเดิมนะครับผมแต่จะเป็นตัวละครที่ผมชอบเล่นมากๆเลยนะครับผมเอ้า อ่ะโอเคนะครับเป็นตัวละครที่ผมแบบโอ้เล่นมานานเลยนะตัวเนี้ยแบบปั้นมากะคุ้มเลยนะครับก็เป็นผู้รักษามิติเวลานะครับผมนั่นเองนะครับก็จะผัดกับบูพายเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ากำลังมานะครับตอนนี้ตัวละครเจ้าแม่บูมพายของเรานะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปที่ สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงของตัวผู้รักษามิติเวลานะจะเป็นเฟืองดอกไม้นะสมบัติผมจะใช้สมบัติเดิมเลยนะสมบัติเก่าๆที่เล่นแต่ก่อนนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ไข่นะครับแล้วก็หนังสติ๊กนะครับเนาะ3สมบัติชิ้นนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปรอกันนะครับว่าไปดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับตัวละครเก่าๆนะก็จะสุ่มแมปเหมือนเดิมนะครับได้แบบไหนก็เล่นแบบนั้นเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่การ์ดก่อนนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะผมใส่ไว้เฉยๆนะครับแต่ก็เดี๋ยวทีมงานก็จะเอาออกแล้วนะครับก็รอได้นะครับรอไปก่อนนะครับผมอ่ะ เอ้าผมจะใส่อันนี้ดิ <laughs> แล้วก็หยิบอันนี้มานะครับใส่อันนี้ไปเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมเนาะโอเค แก้ไขสิ่งที่ต้องการได้ทุกอย่างแม้แต่เวลานะครับอ่ะโอเคคุ้นเคยกันอยู่เนาะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะผมขอไปตั้งค่าปุ่มก่อนผมลืมนะฮะ <laughs> ลืมนะครับลืมแป๊บเดียวครับผมเนาะมันตัดต่อไม่ได้อะไม่มีแอปตัดต่อนะครับผม อ่ะ อาจจะเร็วนิดนึงนะครับผมเนาะอาจจะได้กดได้นะครับไปเลย skin เยลลี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวคลิปหน้านะคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาเปลี่ยน skin เยลลี่ให้นะครับผมโอ้ลืมอีกแล้วนะ อ่ะนะครับผมเนาะจะชนก็ใช้ที่กีดขวางไปนะครับทำลายที่กีดขวางไป ค่อนข้างลายตาเลยเนี่ย <laughs> ทำไมมันลายตาจังเลยนะครับผม ไม่รู้นะว่าคะแนนจะดีหรือเปล่านะตัวเราผู้รักษามิติเวลา <laughs> อารมณ์แบบเอาตัวเก่าๆกลับมาเล่นนะครับผมเนาะเดี๋ยวคิวต่อไปเป็นตัวอะไรดีอะตัว Legendary ตัวอะไรที่ผมปั้นตัน <laughs> นะครับก็น่าจะเป็นตัวนั้นแหละนะตัวอะไรที่ผมปั้นตันเดี๋ยวมาลงนะครับตัวละครเก่าๆนะครับผมเพราะว่าข้อดีของการปรับซีซั่นก็จะประมาณนี้แหละครับตัวละครเก่าๆเราเอากลับมาเล่นได้นะเพราะว่าตัวละครเก่าๆเราปั้นตันไว้ไงก็กลับมาเล่นได้เนาะ อ่ะผมก็เก็บไม่ค่อยละเอียดหรอกนะครับผมก็จะพยายามนะครับเก็บให้ละเอียด ตึ๊ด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 ปุ๊บใช้ไปเลยนะครับสิ่งกีดขวางเยอะดีนะครับผมถามว่าไพ่ผู้พิทักษ์นี่ใช้ตอนไหนนะครับก็เราต้องดูนะครับว่าความสามารถของไพ่นี้ใช้แบบไหนนะครับถึงจะคุ้มนะ อย่างไพ่ดาช็อกโก้ก็ทำลายสิ่งกีดขวางเราก็เอาไว้ทำลายสิ่งกีดขวางดีกว่านะครับเนาะ ถึงจะคุ้มนะครับเนาะ เอา โอ้โหเก็บไอ้นี่ไม่ทันด้วยทุกคน ขึ้น bonus time ไม่ทันนะครับผมโอ้โห เป็นไรไหมเนี่ย <laughs> bonus time ผมตีให้ประมาณสัก10 กว่าล้านแล้วกันนะไม่น่าได้เยอะกว่านี้หรอกครับ ใช้ skill เอ้ยได้เลือดอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะใช้ skill รอบสุดท้ายทันหรือเปล่านะ ปั๊บโอเค เสียดายนะเสียดายคะแนน bonus time นะทำให้เราแบบไม่รู้เลยนะครับว่าเซตนี้ได้คะแนนเท่าไหร่นะครับผมเนาะ ไม่ได้เนาะใช้ skill รอบสุดท้ายไม่ทันนะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสมบัติทำแต้ม3ชิ้นหรือเปล่านะเซตนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่เนาะใช้ไพ่มา2ใบด้วยแหละ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ตรงไหนที่เราคิดว่าจะชนเราก็ใช้ไปเลย <laughs> นะครับผมคิดตรงไหนคิดว่าจะชนก็ใช้ไปเลยครับ ปั๊บปั๊บ ขวดเลือดนะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้จริงจังสนามแข่งนะครับรอก่อนนะเดี๋ยวผมรอตัวละครดราก้อนตัวต่อไปมาเดี๋ยวผมจะจริงจังสนามแข่งให้นะเพราะว่าตอนนี้ผมก็เล่นไปก่อนนะครับผม ปั๊บปั๊บโอเค ฟื้นเลือดมาอ่ะโอเคนะครับผม ชึบ โอเคนะครับผมเฮ้ยแต่คะแนนก็เยอะนะเนี่ย <laughs> โอ้คะแนนก็ไม่น่าเกลียดเนี่ย400กว่าล้านเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าได้แค่400ล้านต้นๆก็ over แล้วไงไม่ over แฮะมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ปั๊บประมาณ480ล้านโอ้โหทำลายสถิติ <laughs> นะครับโอ้โหทำลายสถิติเดิมนะก็ตอนแรกนึกว่าจะหยุดที่ประมาณ420 403นะครับนี่ยังไม่รวมแบบ bonus time นะถ้าเล่นจริงจังอาจจะได้สัก500ล้านได้เลยนะ แต่มันไม่ควรเพราะว่ามันใช้ skill รอบสุดท้ายไม่ได้นะครับสำหรับตัว time นะก็ไม่คุ้มอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นไข่มาหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจแต่ต้องหากันอีกทีนะสำหรับสิทธิ์นี้ก็คะแนนเท่านี้นะพลาด bonus time ก็เล่นดีๆอาจจะได้490ล้านไม่ก็500ล้านเลยนะ โอเคนะครับเนาะรวมกับไพ่รวมกับอะไรด้วยนะครับผมเนาะโอ้นะครับดีนะแต่เซตเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องใช้ทำแต้มสัก3ชิ้นนะครับอาจจะ work ก็ได้นะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเล่นเซตเก่าๆนะครับผมก็ใครอยากให้ผมทำเซตอะไรเก่าๆก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างกันเดี๋ยวเรามาลองกันในสนามแข่งนะว่ามันจะไหวหรือไม่ไหวนะครับผมเนาะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะเดี๋ยวรอโน้ตบุ๊กกลับมาเดี๋ยวกลับมา stream ให้นะบ๊ายบายสวัสดีนะครับผมจุ๊บๆ